สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่าช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศซึ่งหากจะเล่ากันในช่วงนี้วันนี้นะครับก็เป็นตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด แล้วครับ เมื่อกี้นี้เพิ่งไปออกอีกช่องหนึ่งมานะครับก็จะมาที่ช่องนี้แล้วก็ช่องนี้อีกเช่นเดียวกันครับที่ผมหายหน้าหายตาไป น่าจะเป็นเดือนนะฮะเพราะว่าหลังสุดเนี่ยที่ผมไลฟ์สดจะเกี่ยวกับการเสด็จพระต้นของในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับซึ่งเป็นตอนที่สามสิบเอ็ด นะแล้วก็ผมก็หายไปเลยนะเนื่องจากติดภารกิจต้องเดินทางนะไปในสถานที่ต่างๆแล้วก็ไม่ได้สะดวกในเรื่องของการไลฟ์สดเลยอีกอย่างหนึ่งครับเครื่องมือก็ไม่ได้เอาไปด้วยทำให้ไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะแต่ในระหว่างนั้นเองครับในระหว่างที่ผมเองไปทำงานตามที่ต่างๆเนี่ย ก็ได้ติดตามข่าวนะซึ่งเป็นข่าวสำคัญนะของประเทศไทยมาสักช่วงประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะหรือสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีข่าวใหญ่ข่าวสำคัญเรื่องที่เกี่ยวกับเกิด เอ่อเหตุ อุทกภัยนะครับซึ่งถือว่าเป็น อุทกภัยครั้งใหญ่นะในรอบหลายสิบปีที่เกิดขึ้นที่แม่สายเชียงรายนะทำให้โอ้โหมีความเสียหายเกิดขึ้นเป็นวงกว้างเลยดูข่าวแล้วก็สลดหดหู่หัวใจในขณะเดียวกันก็ได้ส่งกำลังใจไปให้ผ่านไปที่ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเขาก็จะมีให้บริจาคเงินช่วยเหลือนะครับผู้ประสบเหตุอุทกภัยในครั้งนี้ ผมเองก็ได้มีการบริจาคไปเหมือนกันก็ฝากครับทุกท่าน ผู้ที่มี กำลัง เพียงพอนะครับแล้วก็คนไทยทุกคนก็เป็น ผู้ที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็เป็นพี่น้องนะเหมือนกับมองว่าเป็นพี่น้องกันนะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาโดยตลอดจะเห็นว่ามีภาค เอกชนนะที่จะต้องใช้เงินของตนเองเนี่ยขึ้นไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุก็หลายหน่วยงานทีเดียวแล้วก็ในหลวง นะครับถึงจุดเกิดเหตุนะก่อนนะแล้วก็ได้มีการบริจาคถุงยังชีพนะครับพระราชทานให้กับผู้ที่ประสบเหตุในครั้งนี้รวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือในการทำความสะอาดบ้านเรือนนะก็พระองค์ก็พระราชทานเป็นร้อยๆเครื่องเลยนะรวมถึงครัวพระราชทานทหารซึ่งอยู่ใน อ่าก็เรียกว่า หน่วยงานรับผิดชอบนะครับของ ของราชการเนี่ยก็ได้ ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ทำให้ วันนี้เนี่ยประชาชนก็มองเห็นว่าทหารน่ะมีไว้ทำไม อันนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบที่เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ นอกจาก ทหารแล้วเนี่ยยังมีหน่วยงานเอกชนนะหลายหลายคนเลยดาราแล้วก็ผู้ที่เคยทำได้ได้ทำคุณประโยชน์กับบ้านเมืองในลักษณะเช่นนี้เนี่ยก็ได้ให้การช่วยเหลือนะครับในส่วนของผู้ที่ประสบภัย อันนี้ มองดูแล้วก็เป็นภาพประทับใจทุกครั้งนะแต่ก็ไม่อยากเห็นภาพเหล่านี้แหละครับเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดการสูญเสียนะครับทั้งชีวิตและทรัพย์สินเกิดขึ้นแล้วก็ผู้ที่ประสบภัยจะต้องมา เรียกว่าชีวิตต้องมาเริ่มต้นหรือตั้งต้นกันใหม่กับสิ่งที่เกิดขึ้นมันมันเยอะแยะแล้วมันก็รุนแรงมากนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผมตั้งข้อสังเกตครับผมก็อยากให้ทุกๆท่านลองคิดตามผมนะว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นในขณะที่เกิดพายุซึ่งเข้ามาพัดถล่มในประเทศไทยนะแล้วก็เกิดน้ำหลาก ไหลหลากอย่างรุนแรงเนี่ยลงมาจากภูเขาแล้วก็มาท่วมบ้านเรือนราษฎร ในขณะเดียวกันเนี่ยน้ำก็ไม่ใช่เป็นน้ำแบบ ธรรมดาเป็นน้ำที่เอาดินโคลนจากภูเขาลงมาด้วยแล้วก็มาท่วมจนกระทั่งเมืองเนี่ยพอน้ำลดแล้วเนี่ยก็เกิดความเสียหายเนื่องจากว่าดินโคลนที่มัน มาอย่างมากมายเนี่ยเรียกว่าท่วมท้นบ้านจนกลายเป็น ดินเต็มบ้านเต็มเต็มเมืองไปหมดแล้วจะกำจัดยังไงให้หมดไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ผมตั้งข้อสังเกตเลยดีกว่าว่า เอ๊ะป่าไม้บ้านเรานะครับมันทางเหนือเนี่ยมันคงอุดมสมบูรณ์อยู่หรือเปล่า หรือมันเกิดอะไรขึ้นทำให้แนวการป้องกัน แนวการป้องกันนะครับที่ ที่มันควรจะเป็นไปโดยธรรมชาติเนี่ย ไม่สามารถป้องกันน้ำหลากหรือดินที่มันถล่มลงมาได้ เป็นว่า ป่าไม้เนี่ยมันอยู่ อุดมสมบูรณ์หรือเปล่าหรือมันล่อยหลอไปหรือว่า ปราการทางธรรมชาติถูกทำลาย เนื่องด้วยธรรมชาติส่วนหนึ่งก็คือตอนที่เกิด ความแห้งแล้งของอากาศในช่วงฤดูแล้งอย่างเช่นช่วงมีนาเมษาเนี่ยก็เกิดไฟไหม้ป่า ทำให้ต้นไม้เนี่ยถูกทำลายไป นะในส่วนของการทำลายโดยธรรมชาติหรือจะเป็นน้ำมือของมนุษย์ที่ไปจุดไฟเผาเพื่อที่จะ ทำพื้นที่ไร่เลื่อนลอยเนี่ย อันนี้ อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วย แต่ว่าก็ไม่สามารถจะไปจับมือใครได้ว่าใครเป็นคนทำเช่นนั้น หรือจะเกิดจากการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า อันนี้ก็เกิดกรณีนี้จริงๆนะครับ คือเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาเมื่อหลายปีที่แล้ว ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะ ก็ผมก็ ยี่สิบ กว่าแล้วอะ มันรู้เรื่องหมดแล้ว ในวันนั้นเนี่ยมีน้ำท่วมนะครับในเขตภาคใต้ของเรา แล้วก็พอตอนที่น้ำท่วม น้ำที่มันไหลลงมาจากภูเขาเนี่ย มันนำเอาท่อนซุงครับ ซึ่งถูกตัดแต่ยังไม่ได้มีการชักลากลำเลียงลงมาจากภูเขาตะนาวศรีเนี่ย เทือกเขาตะนาวศรีเนี่ย เป็นหมื่นๆต้นอยู่บนนั้น แต่คราวนี้ปราการทางธรรมชาติก็คือต้นไม้ต่างๆเนี่ยมันถูกทำลายนะครับ ถูกตัด ทำให้ไม่มีปราการที่จะป้องกันนะ ในส่วนของเวลาเกิดน้ำหลาก กลายเป็นว่าวันนั้นเนี่ยนะครับ มันก็ฟ้องภาพหมดทุกอย่างเลยว่ามีการแอบตัดต้นไม้ทำลายป่า ซึ่งเป็นป่าต้นน้ำ ทำให้ไม่มีแนวป้องกัน น้ำที่ไหลลงมาก็ลงมาพร้อมกับต้นซุง อันนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าทางภาคเหนือนะ ที่เกิดเหตุที่แม่สายเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าต้นไม้ซึ่งถือว่าเป็นป่าต้นน้ำเนี่ยถูกทำลายไปหรือเปล่า มันจึงทำให้เกิดเป็นดินโคลนไหลลงมามากมายขนาดนี้น่ะนะฮะ คราวนี้ต้นไม้ที่เป็นป่าต้นน้ำเนี่ยมันมีความสำคัญ ถ้าเกิดว่าในฤดูน้ำแล้งเนี่ยก็ถือว่ามีป่าต้นน้ำไว้มันก็จะไม่เกิดการแห้งแล้ง เพราะว่าป่ามันจะเก็บกักความชื้นไว้ในดิน รวมถึงมีความชื้นของต้นไม้เนี่ยทำให้ยังคงมีน้ำไหลลงมาให้ได้อุปโภคบริโภคนะครับ เพราะว่าป่าต้นน้ำยังคงอยู่ ในขณะเดียวกันครับ ป่าต้นน้ำยังไว้เป็นแนวปราการป้องกันในช่วงที่เกิดกรณีน้ำหลากหรือน้ำท่วมหรือเกิดฝนตกลงมาในจำนวนมากเนี่ย น้ำที่เป็นน้ำป่าไหลลงมา ก็ยังมีป่าต้นน้ำเนี่ยคอยยันนะคอยเรียกว่าซับความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากน้ำป่าที่ไหลลงมาได้ แต่ถ้าไหลลงมาถึงขนาดเนี่ย ผมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าป่ายังคงเป็นปกติหรือไม่ ดังนั้นแล้วครับ สถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ผ่านไป นะหลังจากฟื้นฟูทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเสร็จก็ต้องลองไปดูที่ป่าต้นน้ำกันหน่อยครับว่ายังคงอยู่ในสภาพเหมือนเดิมหรือไม่ หากไม่ได้อยู่ในสภาพเหมือนเดิมจะต้องมีการทำฝายทำอะไรไว้สำหรับชะลอน้ำเพื่อไม่ให้ไหลลงมาเร็วจนเกินไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าภัยธรรมชาติเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกปีเราไม่สามารถหยุดยั้งนะครับสิ่งที่เกิดเป็นภัยธรรมชาติได้แต่สามารถป้องกันความรุนแรงอันจะเกิดขึ้นได้ด้วย ด้วยวิธีวิถีแห่งธรรมชาติเหมือนกันก็คือมีการปลูกป่ามีการทำฝายป้องกันน้ำนะครับไม่ให้มันไหลลงมาเร็วจนเกินไป อันนี้หลังจากที่ ทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพปกติในในพื้นราบแล้วเนี่ยก็ต้องขึ้นไปดูบนภูเขากันหน่อยว่าในสภาพป่านั้นเป็นอย่างไร ในขณะนี้ครับมวลน้ำยังคงไหลลงมาเรื่อยๆนะ ผมนึกไปถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะเมื่อสิบสามปีที่แล้วเนี่ย น้ำเนี่ยมันก็มาจากภาคเหนือแล้วก็มาอย่างนี้เรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆนะครับผ่านมาตั้งแต่ทางตอนเหนือลงมาจนกระทั่งถึงนครสวรรค์แล้วก็มาถึงอยุธยามาถึงกรุงเทพมันไหลลงมาเรื่อยๆนะในวันนี้เนี่ยมาถึงลำปางแล้วนะครับถึงถึงคอเลยนะฮะเรียกว่าร้อยเกือบร้อยห้าสิบเมตรอะความสูงนะฮะ ถ้าเกิดว่าคนที่สูงประมาณร้อยห้าสิบก็ท่วมหัวละแต่เมื่อวานเนี่ยมีแม่ค้ามีชาวบ้านท่านหนึ่งเขาเขาบอกว่าสูงประมาณร้อยห้าสิบแต่ว่าระดับน้ำเนี่ยถึงคอนะก็ประมาณสักร้อยสามสิบเซน อันนี้ถือว่าสูงมากนะครับก็เริ่มไหลมาที่ลำปางและจากลำปางก็เดี๋ยวจะต่อมาเรื่อยๆทางกรุงเทพหรือทางจังหวัดซึ่งอยู่ทางด้านล่างเนี่ยมีการเตรียมแผนป้องกันหรือรับมือกับมวลน้ำที่จะมาเนี่ยอย่างไรแบบไหนกันบ้างนะครับเพราะว่า เวลามาถึงเนี่ยมันจะต้องผลักดันน้ำ ไปแบบไหนอย่างไร ในกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ย อันนี้ก็เกิดเป็นกรณี ที่ทำให้ชาวบ้านต้องมีปัญหามีข้อพิพาทต่อกันเพราะว่า บางคนก็เอา คือบางหมู่บ้านเนี่ยก็เอากระสอบทรายไปกั้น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 ไว้เพื่อไม่ให้ มาท่วมหมู่บ้านของตนเองแต่ในขณะเดียวกัน หมู่บ้านของคนอื่นก็อาจจะโดนน้ำท่วมไปด้วย อันเนี้ยมันก็เลยเกิดกรณี แย่งชิงพื้นที่เพื่อที่จะวางแนวป้องกันน้ำ ก็กลายเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันไป ก็เลยต้องฝาก กับหน่วยงานราชการอยู่เหมือนกันว่าในส่วนนี้นะครับเวลาน้ำมวลน้ำมันมาแล้วเนี่ยจะรับมือกับ น้ำที่ลงมาจากทางเหนืออย่างไร เรื่องนี้ มัน <coughs> เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ย ตอนที่กรุงศรีอยุธยาถูกพม่าล้อมเนี่ย เขาก็บอกว่าเดี๋ยวน้ำเหนือมาก่อนเถอะพม่ามันก็จะอยู่ไม่ได้ ก็แสดงว่าสิ่งเหล่านี้มันมีมาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณแล้วล่ะครับว่าน้ำเหนือเนี่ยมวลน้ำมันก็ต้องหลากมาแล้วก็ท่วมทุ่งท่วม บริเวณไปทั้งหมดนะ ดังนั้นแล้วการชลประทานที่เกิดขึ้นใน ในส่วนของ การจัดการบริหารจัดการในเรื่องของน้ำเนี่ย รัชกาลที่เก้าพระองค์ทรงมองเห็นเล็งเห็นแล้วก็มองภาพนี้มาไกลมากอยู่แล้วนะครับ จึง จึงเกิดเป็นวิธีแนวทางแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำหลากมาโดยตลอด แม้กระทั่งในเรื่องของการสร้างเขื่อน กักเก็บน้ำนะครับ อย่างเช่นเขื่อนภูมิพลที่การลำน้ำปิงเอาไว้เนี่ย หากว่าลำน้ำปิงไม่มีเขื่อนภูมิพลการกั้นเอาไว้เนี่ย นอกจากจะไม่ได้น้ำไว้สำหรับ ใช้อุปโภคบริโภคหรือการทำการเกษตร บางทีใช้ในการปั่นกระแสไฟฟ้าแล้วเนี่ย เวลาฤดูน้ำหลากก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาเป็นตัวกั้นกระแสน้ำที่จะไหลมาอย่างรวดเร็วรุนแรงนะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้านึกย้อนกลับไป ในสมัยของกรุงศรีอยุธยานะว่าเวลาน้ำมาทีนี่ก็เรียกว่า ท่วมไปทั้งหมดเลยนะ บริเวณกรุงศรีอยุธยาก็จะโดนล้อมไปด้วยน้ำนะแล้วเป็นระยะเวลาเป็นเดือนๆนะครับ กว่าน้ำจะไหลออกสู่อ่าวไทยไปทะเลได้นะ ดังนั้นแล้วจึงมีคำพูดว่าถ้าพม่ามันล้อมเมืองอยู่มันก็คงทนไม่ได้หรอก เพราะว่าน้ำยังไงก็ต้องหลากมา แล้วก็จะต้อง ถอนทัพกลับไปเป็นแน่แท้ อันนี้ก็เป็นในส่วนของอดีตการนานมา พอน้ำนะครับในมวลน้ำเนี่ยมาถึงอยุธยา นะ แล้วก็เมื่อปีห้าสี่จะเห็นว่า มีบริษัท ซึ่ง ทำ ทำรถยนต์เนี่ยนะครับ น้ำเนี่ยท่วมรถเป็นร้อยๆคันเลย อันนี้เขาก็แสดงความรับผิดชอบนะ ก็คือใช้รถบดถนนมาบดรถที่ ถูกน้ำท่วมโดย ให้ ให้สื่อมวลชนได้เห็นว่าจะไม่มีการนำเอารถพวกนี้มาขายอย่างแน่นอน อันนี้ก็แสดงความรับผิดชอบ แล้วก็แสดงความโปร่งใสอย่างเต็มที่ แต่ว่าอย่างที่ผมได้บอกนะครับว่ามวลน้ำมันไหลมาเรื่อยๆนะฮะ เราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไร อันนี้เรื่องหนึ่ง แล้วก็หลังจากกรณีนี้ไปแล้วเนี่ย บอกว่ามันเป็นน้ำท่วมที่เกิดขึ้นรุนแรงมากนะ ที่แม่สายจังหวัดเชียงราย ซึ่งไม่ หลายสิบปีไม่ได้เกิดเรื่องราวเช่นนี้ ก็เลยมองว่า พายุมันเข้าหนักกว่าเดิม หรืออย่างไร นะจึงทำให้เกิดกรณีนี้เกิดขึ้น หรือแนวป้องกันทางธรรมชาติซึ่งมันเคยมีของมันอยู่ปัจจุบันมันไม่ได้มีเหมือนอย่างเมื่อก่อนอีกแล้วทำให้น้ำมัน ท่วมลงมาจากภูเขาแล้วก็นำเอาดินโคลนลงมาได้เยอะแยะขนาดเนี้ยเป็นเพราะว่าแนวป้องกันมันสูญเสียไปหรือยังไง ก็เลยต้องมองว่าหลังจากที่ฟื้นฟูทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเสร็จ ต้องกลับขึ้นไปมองบนภูเขาต่อครับว่า ภูเขานะครับแล้วก็แหล่งต้นน้ำลำธารนะครับแหล่ง แหล่งป่าป่าต้นน้ำเนี่ยยังคงอยู่ในสภาพซึ่งสมบูรณ์อยู่หรือไม่ หากไม่สมบูรณ์เนื่องจากว่าถูกทำลายโดยธรรมชาติก็ดี ถูกทำลายโดยน้ำมือมนุษย์ก็ดี อันเนี้ยเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าต้นไม้มันโตไม่ทัน ที่จะรับมือกับ มรสุมหรือฝนที่ตกลงมาอีกในปีหน้าหรือปีต่อๆไป จะทำยังไงหากว่าแนวป้องกันทางธรรมชาติเราไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมนะครับในปีหน้าหากว่าเกิดกรณีที่มีพายุเข้ามาอย่างนี้อีกล่ะ น้ำมัน ยังคงไหลมาจากภูเขาในลักษณะเช่นเดิมอีกหรือเปล่า ถ้ามันเป็นเช่นนั้น จะแก้ไขอย่างไร นะก็ต้องไปสร้างแนวป้องกันทางธรรมชาติให้เกิดขึ้นบริเวณภูเขาเพราะผมมองว่ามันไม่ต่างอะไรกันกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาเมื่อหลายปีที่แล้วที่มีคนไปตัดไม้ทำลายป่าอยู่บนเทือกเขาตะนาวศรีแล้วก็ยังไม่ได้ชักลากเอาต้นไม้เหล่านั้นลงมาซุงนับเป็นหมื่นๆต้น แล้วพอน้ำมันเทลงมาพร้อมกับซุง มันเลยเรื่องแดงเกิดขึ้นว่าโอ้ เพราะว่าต้นป่าต้นนั้นถูกทำลายนั่นเอง อันนี้ผมไม่เห็นว่ามีใครจะได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับผมก็เลยลองมาย้ำมาเตือนกันนิดหนึ่งว่า เป็นเช่นไรกันบ้างหากว่า ทุกอย่างมันคลี่คลายในส่วนของ ของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเมืองแล้วเนี่ยนะครับกลับคืนสู่สภาวะปกติแล้วยังไงฝากขึ้นไปดูในส่วนของแนวป้องกันทางธรรมชาติด้วยว่ายังคงรับมือและยังคงใช้รับมือนะครับกับ ในส่วนของน้ำป่าที่จะไหลหลากได้หรือไม่หากว่าแนวป้องกันทางธรรมชาติมันไม่มี จะทำยังไง ให้ เกิดแนวป้องกันนะครับน้ำที่จะไหลลงมาได้อีก แต่ว่าโดยทางธรรมชาตินะครับการปลูก การปลูกป่ามันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วเพราะว่า ในส่วนของการในฤดูแล้งเราก็ไม่ไม่มีการขาดน้ำเพราะว่าผืนป่ายังคงผลิตน้ำให้กับเราได้เนื่องจากว่าป่ามีความชุ่มชื้นโดยธรรมชาติในขณะเดียวกันถ้าอยู่ในช่วงของฤดูน้ำหลาก ป่าก็ยังเป็นแนวป้องกันสำหรับน้ำที่จะไหลลงมาท่วมได้ด้วยก็ฝากเอาไว้ครับสำหรับผู้ที่ มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของป่าไม้นะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านไปปลูกป่าทางภาคเหนือเยอะนะครับรวมถึงตรงเนี้ยผมก็นึกไปถึง สมเด็จย่านะว่าพระองค์ท่านได้เคยตรัสว่าจะมาปลูกป่าที่ดอยตุง นะเราเรามองภาพดอยตุงก่อนที่พระองค์ท่าน จะไปปลูกป่าที่นั่นนะครับดอยตุงเนี่ยมัน เตียนโล่งไปหมดเลย ไม่มีสภาพที่เรียกว่าเป็นป่าเลยเพราะว่าถูกทำลายจนจนเกิดความเป็นแห้งแล้งไปหมดนะครับภูเขาบนดอยตุงเนี่ยไม่มี ไม่มีสภาพเป็นป่า แต่พอ สมเด็จย่ามี พระราชดำริและพระราชประสงค์ว่าอยากจะปลูกป่าที่ดอยตุงเนี่ยก็เกิดโครงการปลูกป่าปลูกอะไรเกิดขึ้นก็ทำให้ป่าเนี่ยฟื้นฟูสภาพป่ากลับมาเหมือนเดิม ก็มองว่าเพราะว่าภาคเหนือเนี่ย เรื่องของป่าไม้มันถูกทำลายไปเยอะจะโดยน้ำมือมนุษย์ก็ดีหรือน้ำมือหรือจะโดยธรรมชาติเนื่องจากว่าความแห้งแล้งทำให้เกิดไฟป่าขึ้นโดยธรรมชาติหรือเกิดขึ้นจากความมักง่ายของคน ที่ทำให้ต้นไม้เนี่ยถูกทำลายจากไฟป่าไปก็เป็นจำนวนไม่ใช่น้อยนะครับผมว่าน่าจะเป็น อาจจะโอ้เป็นหมื่นๆไร่อาจจะเป็นขนาดนั้นก็ได้นะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแนวทางป้องกันทางธรรมชาติเนี่ยมันถูกทำลาย ทำให้น้ำหลากน้ำเนี่ยมันไหลหลากด้วยความรวดเร็วแล้วก็ชะเอาหน้าดินที่อยู่บนภูเขาเนี่ย ลงมาได้อย่างเต็มที่เลยมันก็เลยเกิดเรื่องในลักษณะเช่นนี้หากมองว่า เมื่อก่อนป่าไม้ทางภาคเหนือที่ถูกทำลายจะโดยฝีมือของคนตัดก็ดีหรือโดยธรรมชาติก็ดีมันก็ส่งผลในลักษณะเช่นนี้ ในวันนี้เนี่ย เป็นแบบนี้อีกแล้ว ก็ต้องขึ้นไปดูกันที่ต้นน้ำหน่อย ว่าป่ายังคงอุดมสมบูรณ์หรือไม่นะฝากเอาไว้ครับเพื่อกรณีเนี้ยมันจะได้ไม่เกิดขึ้นอีกนะครับหรือถ้าจะเกิดพายุที่เข้ามาในลูกใหม่ๆในโอกาสข้างหน้าเนี่ยเราก็ยังมีแนวป้องกันที่ดีทางธรรมชาติซึ่งจะยับยั้งความรุนแรงของกระแสน้ำที่จะไหลลงมาจากภูเขาได้ ฝากไว้ครับสำหรับสยามนี้มีเรื่องเล่าที่นำมาเล่าสู่กันฟังในตอนที่ หนึ่งพัน สามร้อยสามสิบแปด นะครับกับ เรื่องที่อยากจะคุยจริงๆแล้วก็ ไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับการเสด็จประพาสต้นนะฮะซึ่งนำเสนอติดต่อกันมากระทั่งถึงตอนที่ สามสิบเอ็ด แต่ว่าอันนี้ก็หยุดไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วนะครับประมาณสักเดือนแล้วที่ผมไม่ได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าหลวงเลย พอมาเริ่มกันวันนี้นะก็อยากจะให้ระลึกนึกถึง นะครับ ในส่วนนี้นะครับลองดูว่า มีวิธีแก้ไขอย่างไรแล้วก็ ขอบพระคุณนะครับสำหรับ น้ำใจของคนไทยที่มีให้แก่กันและกันนะในยามที่เราประสบปัญหาและความเดือดร้อนได้ช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่คนที่มี กำลังกายกำลังใจนะที่จะขึ้นไป ช่วยเหลือกู้สถานการณ์หรือกู้วิกฤตที่เกิดขึ้นให้กลับคืนสู่สภาพโดยโดยเร็ววันนะครับขอบคุณผู้ที่มี น้ำใจอันดีงามนะขอบคุณทหารแล้วก็กราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระราชินีที่ช่วยเหลือประชาชนตั้งแต่ วันแรกที่เกิดเรื่องเลยนะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับผู้ที่ประสบภัยพิบัติในครั้งนี้นะครับให้ผ่านเรื่องราวในครั้งนี้ไปได้ นะด้วยจิตใจที่เข้มแข็งนะยังมีคนไทย หลายๆคนแล้วก็คนทั้งประเทศนะครับ คอยให้กำลังใจแล้วก็ หากว่ามีทุนทรัพย์ก็เข้าเข้าไปเซเว่นนะแล้วก็ส่งเงินไปได้ช่วยเหลือช่วยเหลือกันนะ ยามนี้ เราเดือดร้อนก็มีแต่ พวกเรากันเองนี่นะครับที่จะช่วยเหลือกันและกันได้ เพราะว่าเราเป็นคนไทยเรารักกันฝากไว้นะครับสำหรับสยามนี้มีเรื่องเล่าที่เล่าจบไปเป็นตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ครับแล้วเราพบกันใหม่ในการออกอากาศสดครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ